สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายปีกะตาปีโอละเอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในการนี้นางโอกะซูมิโลตาปีโอละภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกาสองนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเมอีชโลโมเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในการนี้นางบราคาชโลโมภรรยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลถวายชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และชุดเหรียญเฉลิมพระเกียรติพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบเพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัย องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรญาณโกศลวิมลวิปัสสนาศาสนกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีณวัดป่าศรัทธาถวายจังหวัดอุดรธานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรญาณโกศลวิมลวิปัสสนาศาสนกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีณวัดป่าสัทธาถวายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ด้วยพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ใหม่จากพระอธิการบุญมีธรรมโรโตเป็นพระราชวชิรญาณโกศลวิมลวิปัสสนาศาสนกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆารักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่ง พระราชวชิรญาณโกศลเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์ อุปสมบทฝ่ายมหานิกาย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อุปสมบทฝ่ายธรรมยุตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่วัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา มีพระธรรมโสพลเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูปลัดเมธาวัฒน์เป็นกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เทียนโชติยาโนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระราชวชิรญาณโกศลเคยศึกษาพระธรรมวินัย ปฏิบัติกรรมฐานที่วัดสุทธจินดา วัดรังสีปาลิวันจังหวัดกาฬสินธุ์ และวัดป่าบ้านตาจังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นได้กลับไปช่วยเหลือพระอริยเวที หลวงปู่มหาเขียนทิตสีโล ที่รังสีที่วัดรังสีปาลิวัน และได้ช่วยพระอาจารย์วันชัยวิจิตโต บุกเบิกสร้างวัดป่าภูสังโฆ ภายหลังได้ช่วยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ดูแลวัดป่าศรัทธาถวาย ปัจจุบันพระราชวชิรญาณโกศล อายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบสาม ปี พรรษา สี่สิบเจ็ด องคมนตรีได้ร่วมการประชุมคณะทำงานจัดทำแผนปฏิบัติการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวง และโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงระยะ ห้า ปี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พลเอกกาปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการจัดทำแผนปฏิบัติการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวง และโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงระยะ ห้า ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบการประชุมทางไกล มีนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงเข้าร่วมการประชุม ในฐานะที่ปรึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า สามสิบ หน่วยงาน รวมทั้งมูลนิธิโครงการหลวง และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ในฐานะคณะทำงานและเลขานุการ สำหรับแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงในระยะ ห้า ปี มีขอบเขตครอบคลุมบนพื้นที่สูงกว่า ห้าสิบสี่ ล้านไร่ใน ยี่สิบ จังหวัด มีประชากรได้รับประโยชน์ สี่พันสองร้อยห้า กลุ่มบ้าน กว่า หนึ่ง ล้านคน กรอบดำเนินงานแผนปฏิบัติการพัฒนา คือน้อมนำแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาพื้นที่สูงและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอด งานโครงการหลวงเป็นหลักในการปฏิบัติงาน เพื่อให้ประเทศชาติมีความมั่นคง ประชาชนมีความสุข ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งผิด และสืบสานการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางปฏิบัติ รวมทั้งเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศล ที่สร้างประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสนับสนุนการวิจัยและนำองค์ความรู้ไปเผยแพร่บนพื้นที่สูงต่างๆ เพื่อช่วยเหลือประชากรให้มีความเป็นอยู่ดี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในลักษณะโครงการขยายผลโครงการหลวง และบูรณาการการทำงานระหว่างภาครัฐ ท้องถิ่นและภาคเอกชน ใช้พื้นที่อย่างถูกกฎหมาย ไม่บุกรุกพื้นที่ป่า ควบคุมการโยกย้ายถิ่นฐานของประชากรในพื้นที่ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เน้นความสมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดทำแผนปฏิบัติการครั้งนี้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งจะส่งผลให้ชาวเขามีความเป็นอยู่ดีขึ้น เพราะปลูกสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นรายได้ เลี้ยงดูครอบครัว รวมทั้งยังช่วยรักษาป่าไม้ รักษาดิน เกิดความสมดุล โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการพัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานแก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อรองรับและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ที่ห้องประชุมพระนรราชจำนง อาคารอุบัติเหตุ โรงพยาบาลสมุทรสาคร ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสมุทรสาคร และโรงพยาบาลกระทุ่มแบน มีผู้บริหารของโรงพยาบาลสมุทรสาครและโรงพยาบาลกระทุ่มแบน พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน ประกอบด้วยเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูง พระราชทานแก่โรงพยาบาลสมุทรสาครจำนวนเจ็ดเครื่อง และโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจำนวนสามเครื่อง การได้รับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนโดยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้จะมีส่วนช่วยสนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาลช่วยเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเต็มกำลังความสามารถ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบอาหารส่งมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นกำลังใจในภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยอันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงานส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้มีจิตอาสา ในปีนี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีผ่านการร่วมสมทบทุนจากบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกทั้งในนามบุคคลเครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานในการจัดทำอาหารกล่องสำหรับมอบให้บุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันนี้บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์นำอาหารกล่องซึ่งทำจากโรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและน้ำดื่มมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลราชพิพัฒน์จำนวน สองร้อย กล่องและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวน สองร้อย กล่อง แต่ละวันมีบุคลากรหมุนเวียนมาบรรจุอาหารและนำส่งโรงพยาบาลทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ